ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกของช่วงเช้าวันอังคารนี้กันหน่อยครับกับทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับเมื่อทางด้านเว็บไซต์บอลไทย .com ครับต้องให้เครดิตเว็บไซต์นี้และอ้างอิงมาจากเว็บไซต์นี้กันด้วยครับเมื่อได้ออกมาตีข่าวนะครับว่าทางด้านปิยพล ผานิชกุลจะไม่ได้ไปต่อกับปราสาทสายฟ้าครับแต่มีโอกาสสูงที่จะไปอยู่กับทีมแถวภาคอีสานในไทยลีก1นะครับซึ่งอย่างไรก็ดีครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะครับที่กำลังจะหมดสัญญากับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้แล้วครับสำหรับทางด้านเจ้าใดครับปิยพล ผานิชกุลที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ไทยลีกได้กับ 3 สโมสรก็คือเมืองทองยูไนเต็ดลีโอเชียงรายยูไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2021 ล่าสุดเลยครับซึ่งขณะที่ล่าสุดครับได้รับรายงานเลยครับว่าทางด้านแข้งวัย 35 ปีจะไม่ได้อยู่ในถิ่นช้างอารีนาในซีซั่น 2022 โดยในตอนแรกครับเจ้าตัวเกือบจะกลับไปยังทีมหนึ่งในภาคเหนือเพื่อไปดูแลธุรกิจในจังหวัดเชียงรายแต่ตกลงรายละเอียดกันไม่ลงตัวกระทั่งล่าสุดครับมีรายงานว่าปิยพลมีโอกาสจะอยู่ค้าแข้งในลีกสูงสุดในภาคอีสานต่อไปเลยครับอย่างไรก็ดีครับเพราะอีกทีมครับที่เขากำลังเจรจาด้วยนั้นครับทางด้านปิยพลครับมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับผู้บริหารแต่ตอนนี้ครับกำลังอยู่ในเรื่องของข้อตกลงว่าจะมาในรูปแบบใดและค่าเหนื่อยจะอยู่ที่ราวเท่าไหร่ซึ่งเขาเองก็พร้อมที่จะยกครอบครัวไปอยู่ในจังหวัดดังกล่าวเพื่อได้เล่นในลีกสูงสุดต่อไปเช่นเดิมเลยครับและสำหรับทางด้านปิยพลครับเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ประสบความสำเร็จในวงการลูกหนังไทยและเป็นไอดอลของแข้งรุ่นน้องหลายคนโดยเฉพาะการดูแลร่างกายในวัยที่ย่าง 35 ปีซึ่งมีสโมสรทางเหนือที่อาจจะปิดดีลกับเขาไม่ลงแต่คาดว่าทีมจากแดนอีสานน่าจะมีการบรรลุข้อตกลงเป็นสมาชิกใหม่ในเร็วๆนี้เลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับเรามากันที่อดีตผู้รักษาประตูของทางด้านการท่าเรือ FC ก็ว่าได้ครับเมื่อทางด้านวัชระ บัวทองครับออกมายอมรับเลยครับว่าพร้อมที่จะเปิดเผยพร้อมรับข้อเสนอทุกทีมในไทยลีกและไทยลีก2นะครับ อย่างไรก็ตามครับสำหรับมือกาวอดีตเยาวชนทีมชาติไทยครับหมดสัญญากับสิงห์เจ้าท่านะครับหลังถูกปล่อยไปให้กับตราด FC ยืมใช้งานในฤดูกาลนี้และทั้งนี้ครับเจ้าตัวครับก็ได้ออกมาตอบโต้ข่าวลือที่จะเลือกซบสงขลา FC ไม่ใช่เรื่องจริงและตอนนี้พร้อมเปิดรับทุกข้อเสนอแล้วแหละครับ โดยสำหรับทางด้านวัชระ บัวทองครับมือกาวอดีตทีมชาติไทยรุ่นเยาวชนทุกชุดเปิดเผยว่าในตอนนี้ครับได้เปิดรับข้อเสนอทุกทีมนะครับและตอนนี้ก็กำลังจะหมดสัญญากับการท่าเรือ FC เป็นเชียร์เลยครับหลังจากที่ในฤดูกาลล่าสุดย้ายแบบสัญญายืมตัวมาอยู่กับตราด FC ในศึก M110 แชมเปี้ยนชิพแหละครับโดยในช่วงก่อนหน้านี้ครับมีรายงานข่าวเลยครับว่าทางด้านสงขลา FC ที่เพิ่งแต่งตั้งโค้ชโอ๊ตสรวุฒิตรีพันธ์ขึ้นเป็นกุนซือใหม่จะดึงทางด้านเจ้าวัชระ บัวทองครับไปเฝ้าเสาให้กับทีมเงือกสมิลาแต่นาด่านวัย 29 ปีครับปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด และยังไม่มีข้อเสนอทีมจากแดนใต้อีกด้วยเลยครับโดยทั้งนี้ครับพร้อมกันนี้ครับสำหรับวัชระครับได้ออกมาเปิดเผยอีกเลยครับว่าต่อไปตอนนี้เริ่มมีทีมติดต่อมาบ้างนะครับซึ่งตนเองก็พร้อมที่จะเปิดรับข้อเสนอจากทุกทีมโดยเฉพาะในไทยลีกหากไว้วางใจในความสามารถก็สามารถติดต่อโดยตรงหาเจ้าตัวได้ทันทีเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่3ครับถือว่าเป็นของดีเลยครับสำหรับคนนี้ครับสำหรับทางด้านลีออนเจมส์เนื้อหอมเลยทีเดียวครับเมื่อมี4ทีมลีกสูงสุดลุมที่จะแย่งตัวเลยครับอย่างไรก็ตามครับใกล้หมดสัญญากับทางสุโขทัย FC เลยครับในวันที่31พฤษภาคมนี้เช่นกันสำหรับทางด้านลีออนเจมส์พีเจมส์กองกลางเชิงสูงที่ช่วยให้ทีมจบลงแชมป์ทะยานกลับมาเล่นในไทยลีก1อย่างสมศักดิ์ศรีครับแต่ว่าเขาเองก็ได้รับข้อเสนอจาก4สโมสรที่แสดงความจริงจังอยากได้ตัวไปร่วมทีมในฤดูกาล 2022 อย่างมากเลยทีเดียวเลยครับซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับ4สโมสรดังกล่าวครับอยู่ในลีกสูงสุดและส่งทีมงานติดต่อติดตามผลงานของอดีตเด็กฝึกในอะคาเดมี่ของเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่อายุ 6 ปีและได้รับสัญญานักเตะอาชีพจากทีมจิ้งจอกสยามเมื่อปี 2017 โดยลงเล่นในกับทีมชุดU18 ปีในตำแหน่งกองกลางตัวรับซึ่งเขาทำผลงานในช่วงโค้งสุดท้ายกับค้างคาวไฟสุโขทัย FC ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านลีออนเจมส์ครับโดยการลงสนามตัวจริงทั้งหมด 6 นัดสุดท้ายครับพาทีมคว้าชัยชนะได้ทั้งหมดแหละครับซึ่งทั้งนี้ครับก็เป็นการเอาชนะอุดรธานี FC 5-0 ชนะราชประชา 1-0 ชนะระยอง FC 2-1 ชนะเกษตรศาสตร์ FC 4-1 และชนะทางด้านคัสตอมลาดกระบัง 1-0 และชนะอยุธยายูไนเต็ด 2-1 ซึ่ง 18 คะแนนที่เก็บได้ครับทำให้ทีมสามารถเลื่อนชั้นได้แบบอัตโนมัติโดยเวลานี้ครับเขาเองก็ยังไม่ตอบรับว่าจะโยกย้ายไปทีมใดเนื่องจากขอเวลาพักผ่อนเสียก่อนแต่คาดว่าจะไม่ได้ลงเล่นในถิ่นของทางด้านทุ่งทะเลหลวงต่อไปเพราะต้องการยกระดับตัวเองให้มากขึ้นซึ่งจะเป็นสโมสรที่ 3 ในไทยของเขาในการค้าแข่งต่อจากราชบุรีมิตรผล FC และสุโขทัย FC แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมากันที่ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับเมื่อออกมายืนยันเลยครับว่ามาโน่ โพลกิ้งคุมช้างศึกชุดใหญ่อุ่นเครื่องเองทั้ง 3 นัดเลยครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับมีกระแสข่าวมาว่ามาโน่ โพลกิ้งกุนซือชาวบราซิลเชื้อสายเยอรมันที่กำลังติดภารกิจคุมทีมชาติไทยชุดซีเกม 2021 ที่อยู่ประเทศเวียดนามนั่นเองอาจจะกลับมาไม่ทันคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ในช่วงอุ่นเครื่อง 3 นัดที่จะพบกับบาเลนในวันที่ 24 พฤษภาคมแบบปิดและธนาเติร์ดปินิสถานวันที่ 27 พฤษภาคมแบบคิดคะแนนฟีฟ่าและบาเลนอีกครั้งวันที่ 31 พฤษภาคมก็แบบคิดคะแนนฟีฟ่าครับและอาจให้ทางด้านโค้ชเจเด็ดมิลาผู้ช่วยโค้ชคุมทีมในช่วงดังกล่าวแทนแหละครับโดยที่นัดล่าสุดครับได้รับการเปิดเผยจากทางด้านแหล่งข่าวในสมาคมฟุตบอลเลยครับยืนยันเลยว่าหลังจบภารกิจในซีเกมหากทีมชาติไทยผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในวันที่ 22 พฤษภาคมแล้วนั้นครับมาโน่จะบินกลับมาไทยเพื่อคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงอุ่นเครื่องทั้ง 3 นัดทันทีก่อนที่จะพาทีมไปลุยศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แหละครับส่วนทางด้านมาสเตอร์เดชครับและทีมมาสตาฟนั้นครับจะทำหน้าที่คุมทีมฝึกซ้อมในระหว่างที่มีการเรียก 30 นักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวโดยจะเน้นไปที่การรักษาสภาพความฟิตเป็นหลักในการฝึกซ้อมต่อไปเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเช้าวันนี้ครับเรามากันที่ 30 รายชื่อทีมชาติไทยกันหน่อยครับเมื่อทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ประกาศ 30 รายชื่อทีมชาติไทยชุดทำศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ 8-14 มิถุนายนและหลังจากเสร็จสิ้นเกมอุ่นเครื่องทั้งหมดจะมีการตัดตัวผู้เล่นให้เหลือ 23 คนสุดท้ายเพื่อเดินทางไปแข่งขันเลยครับโดยทั้งนี้ครับรายชื่อ 30 คนทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับนำมาโดยทางด้านกิติพงษ์ภูแถวเชือกจักรพันธ์ไพสุวรรณชวัฒน์บริชาติสารัตอยู่เย็น ปรุชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ ธีรศิลป์แดงดาจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดทั้งหมด 7 คนศิวรักษ์เทศสูงเนินธีรทรบุญมาทันสัตรักษ์เหประโคนพันษาเหมวิบูลย์สุภโชคสารชาติ สุมนัสเหมือนตาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกวินธนบูลเกษารัตน์บดินทร์ผาราปกรณ์เพรมพักอดิศักดิ์ไกรสอนจากสโมสรการท่าเรือ FC พิรพัฒน์โนชัยยา กิสซองโด วิสรุอิมมูระ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์จากสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดวิรเทพป้อมพันธ์พิชาอุตราจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดสุพนันท์บุรีรัตน์ชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์จากสโมสรสมุทรปราการซิตี้กฤษดากาแมนจากสโมสรชลบุรี FC พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลจากสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเอกนิษฐ์ปัญญาจากสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดเฉลิมศักดิ์อัคคีจากสโมสรโปลิศเทโร FC แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ